วันนี้มีอะไรบ้างแชทพูดตรงผมไม่ได้เข้าเกมเลยว่ะ การันตี Futties 1-4อ่ะโบ 86 88 for free เหรอ I will be there ทุกคน แล้วก็มี 94 4รอบเหรอ เฮ้ย AKA โคพาเมอร์ปะเรตติ้ง 90 91 ปรับ rate ใหม่เหรอ my G มันปรับ rate ใหม่เหรอ 90 91 Team of the Week 2ใบทำได้ 4 รอบอ่ะผมยังไม่ได้ทำสักรอบเลยเนี่ย เพิ่งมาใหม่ใช่ไหม มันรวมลูซิโอไหม ผมไม่รู้มันรวมลูซิโอหรือเปล่าโบ ยังไงแจ้งทีโบ 94 โบนะครับแชท I will be there for sure โบ 87 PP ผมบอกกันนะเว้ยโบ ผมลองทำดูบ้างแล้วเว้ยขำๆที่โรงพยาบาลอ่ะโบ เอาจริงนะเว้ย ไปทำ84คูณ10เถอะไม่จริงอย่ามาเสียเวลากับมันเลย ผมว่านะ อย่ามาเสียเวลากับมันเลยโบ 87 PP อ่ะ alright โบ ไอเชี่ยแต่ผมอยากได้ R9 ว่ะ R9 กับลูซิโอคือเป้าหมายของเราในวันนี้ my G whatever โบ 650,000 coin การันตี Futties 97 1ใบ AKA เปเล่โบ RIP my coin here we go โบ Team of the Season ทุกคน ผมได้กีราซี่ป่ะและสกีราซี่ my G ถ้าเกิดเปิดมาแล้วมันไม่อยู่หน้าแรกคือเราแตก my G let's go Anything W for me EA ได้โปรด ไอเฮีย get cooked อีกแล้วโบ ปีเตอร์เช็คกับเชฟเชงโก้แล้วไหน Futties ธรรมดา แพ็คแรกโบ แพ็คแรก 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 104 94 บวกโบ AKA โคพาเมอร์ ว้าว แชท ว้าวโบ เอลนับโบผมจะบอกว่าถ้าเกิดผมได้ซอนผมจะ quick sell ยูเซรับคำท้าแบงค์รอดูนะนะเว้ยแบงค์รับคำท้านะเว้ยแบงค์ไม่ต้อง quick sell ยูเซแบงค์เอายูเซไป exchange 89 ก็ถือว่าสุดยอดแล้วโบ Here we go โบ84คูณ10 Let's go โบ Team of the Season แชทบราซิล LW <laughs> Yo dude ทำไมอ่ะทำไมไม่ออก R9 อ่ะ No no yeah no <laughs> No dude 94 PP อันที่สองของเราโบ is done my G 94 PP พลังดินโยโดดพลังดินโยโบ มาดูว่าดินโยจะคายตะขาบให้เราเป็นใครนะ my G โรนัลดินโยอยู่ติดกับแพ็คเลย my G โชว์จักรแลให้ดมด้วยโบ นี่คือพลังของ The Goat my G Here we go dude ดินโยออร่าเคิร์ก Let's go bro Team of Season ทุกคน Alright dude alright bro Team of Season 2ใบแชท That's W my G That's W อู้โอเค Team of Season ทุกคน W my G มัลดีนี่คานาวาโลเนสตาโฮเดคเคนไรแชทวอลเลสสูง for me bro ไม่ได้อะไรดีๆมา2วันแล้ว bro ไม่รู้จะปลอบใจยังไงดีแต่ว่า สู้ๆนะ bro สู้ๆนะ จะรายงานบอกว่าเบค3นะครับครอยฟ2เวล่า2ครับผม ผมจะรายงานว่า R10 3รอบ bro จบข่าว กอมปานีดีนะไมจีผมว่า กอมปานีดีนะผมว่าโมเซล่าชีส bro โมเซล่าชีสไมจี คุณโอเปเยกินี่ดูดโค โฮเปเย เฮ้ย เฮ้ย R9 เพื่อน ไม่ต้องซิโก้ ไม่ต้อง R10 เพื่อน R9 EA 94บวก bro Here we go อันที่3เฮ้ยเบนทันคูเหรอ bro เฮ้ยผมเคยเล่นไมจีเก่งอยู่ไมจีโคตรเก่งเคยเล่นใน draft อยู่ไมจีเบนทันคู W price ป่ะ200,000 bro ว้าวแสนกว่ากอมแกมกอมแกมวอลละ7 item for him ไมจี ว้าว content a lot bro สำหรับ ไปชุบเขาต้องการโคนาเต้ VVD มาก ๆ แชทผมรู้โคนาเต้ VVD for him bro let's go เทิร์กแชทเทซุสนาบาส bro let's go bro The Shark แชท let's go กุชชี่เถอะ bro กุชชี่กุชชี่กุชชี่ for แม่งเลือก The Shark ก็เพื่อเป็นเหยื่อ bro ทำไมถึงเลือก The Shark ไหมจี Why เฮ้ย King Kenny for him dude King Kenny for him ไหมจี โว้ดีนาเตาไหมแชทดีนาเตาเถอะ bro ดีนาเตา ดีนาตาลีไหมจีดีนาตาลี ดีนาตาลี dude โลเซลโซไหมแชทเฮ้ยลูเบนดีอาร์ตเหรออู้อยู่ที่ว่าโบอยากได้ใครอะ W นะไว้น่ะลูเบนดีอาร์ต for him ไหมจีอู้ลูเบนดีอาร์ตแชท ลาฟินยาว้าวว้าว today ดูเหมือนว่าปั่งชุบจะ cooking นะ bro ดูเหมือนว่าจะ cooking แล้ว จบ bro จบ ฟุตตี้การันตีเหรอ อู้ let's go คาเซมิโร่ปะ หู <laughs> เชลซี legend bro chip shot ทอง เฮ้ย โอ้โหผมนึกว่า CR7 bro oh my god ดู ดู ผมนึกว่าเอลนาเซอร์ bro oh my god ดู R9 เอ็มบัปเป้ on the way my G let's go Team of Season ทุกคน What is that dude? What is that? หู มินดาและ ลีสเมอรูโบตอนนี้ใครแพงสุด ผมไม่รู้เหมือนกันมาแชทผมไม่รู้เหมือนกัน อาจจะ เอ็มบัปเป้ปะ ฟันไดปะฟันได MYM ปะ ฝรั่งเศสทุกคน ST อองลีเหรอ อองลีก็เฮีย <laughs> ฟุตตี้1-4 bro อาบาดีเปเล่ welcome to the club ฮาเวีย ฮาเวีย โซคราเตสชอบไหมยังไม่เคยลองเลย bro ยังไม่เคยลองเลย0 minute 0 minute my G for โซคราเตส อู้ ผมไปคิดว่าผมจะได้ใครว่าแบบวิกูได้ ใครว่าผมไปคิดถึงมลิตงมลิเตาอะไรไม่รู้ my G เฮียเมื่อกี้94อันสุดท้ายแชทเอาเลย98ไหวไหม สบาย bro ได้โดทองเคิร์ก แชท อันสุดท้ายแล้ว bro moment หนึ่งความเชื่อ my G 160 ชีวิต in the chat right now bro ฝากกดไลค์ ฝากกด live stream นะครับ dude ขอสัก100ไลค์ my G สำหรับเมนูสตรีมเมอร์เดือนสิงหาคม bro และนี่คือ WEA 84คูณ10โอ้โห calm down bro Alright yeah alright dude alright my G ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร bro ไม่มีอะไร bro โอเคแชท one of three icon bro R9 เฮิร์ก <laughs> Another ชาบี bro TS มีค่ามาก พุตตี้แชท อิตาลี RW I don't know who it is my G could be Lucio ใช่ปะล่ะ แต่มันคงไม่ใช่ลูซิโอหรอก bro The Master bro No Footy again เหรอ RM หู ฟุตตี้แชท ออสเตรีย CM ดัสเกนเดลโบ เฟเดริกโบ มาแชท จะ1-1หรือ0-2 my G Let's go dude โอ้ EA stop พุตตี้แชท เยอรมันโบ CM โรท่า Give me ลูซิโอ dude Give me ลูซิโอ my G Give me ลูซิโอโบ84คูณ10แชท again โบฝรั่งเศส CB โตดีโบปะ ออบิโด และดีมาโกโบ Give me R9 please ผมว่าวอลเกอร์แน่เลย my G โตดีโบ again เฮียตอร์ปิโด love me so bad แชท และคายวอลเกอร์โบ for sure ยังก็เห็นอนาคตโบ 97 2 ใบ เอ็มปัปเป้ โคพาเมอร์ ไม่เคยมา เดียเกอร์คาร์ลอสเนี่ยโบ so rare my G 81คูณ100ของจริงได้ซีดาน แพ็คมันราคาเท่าไหร่ my G 300K อ่ะโบ Never happen my G 81คูณ100 Foundation เนี่ยโบ อันนี้เหรอ Let's go โบ อาเทนาใช่ปะ อาเทนาใช่ไหม มอสเซล่าชีส ลูกรัก EA What <laughs> What is that pack วะเนี่ย What is that pack my G ผมอยากเห็นสวัสดิการ member ผมดูแล member ทุกคนเท่ากัน my G ผมสาบานได้ ผมพูดตรงนี้นะเว้ย ฟังผมนะเว้ย member หรือไม่ member นะเว้ย ผมดูแลเท่ากัน คือไม่ดูแล ทุกคนหากินเอง my G ถ้าผมอยากตอบใครคือผมจะตอบ ถ้าผมไม่ตอบก็คือผมไม่ตอบ เพราะผมไม่ว่าง แต่ถ้าเกิดผมตอบก็คือผมตอบ <laughs> เข้าใจใช่ปะ member หรือไม่ member ผมดูแลเท่ากันโบ คือผมไม่ดูแล Another MYM Cole Palmer waiting for me my G Here we go. วู้ฮู้500,000ถ้าเกิดในปัจจุบันเท่ากับราคามัน5 ล้าน my G 500,000ในเดือนสิงหาคมคือ5 ล้านทุกคน อันนี้ส่วนตัว ผมพูดเล่นผมพูดเล่น กูเลดแชทกูเลด <laughs> Calm down bro calm down calm down calm down โอ้ bro มันไม่ออกแสงที่มันแบบ W เลยไว้แชท เยอรมัน CAM ไอเฮียกระแทกเข้าหน้าเลยว่ะโบจำมากระแทกเข้าหน้าไมจี98ไอคอนแชท let's go โบ Oh my god chat Oh my god chat all do for me โบ ฟุตตี้โบ อเมริกา CM ฮอลันโบ ลูซิโอ ลูซิโอ ลู ผมได้กิน R9 ว่าโบจะได้วันนี้ริบโรดล้างบ้องแล้วกินน้ำมาเยอะไหมจี คุณริบโรดมี R9 R10 เอ็มบัปเป้เมสซี่ครบไหมครับ นี่เช็คว่ามีการเช็คว่า PTG โบ โตดิโบ เชื่อผมว่าคายวอลเกอร์อะโตดิโบคู่กับคายวอลเกอร์รอบสองนะแชทมีโอกาสนะไหมตลอดไป 97 เรตติ้งไมจี Let's go dude ไอคอนธรรมดาโบ ไอเชี่ยนี่คือวิกฤตแล้วนะแชท แชท อันนี้คืออะไรโบ โซแลโบ แฮมทีวายไมจี เฮ้ย โซแล ดู ผมรู้ว่ามันไม่แพงแต่มันโซแลโบ เฮ้ย ผมไม่เคยได้แฮมเลย